อ้าว Next Generation Ranger สามารถสเก็ตภาพวาดภาพแก้เครียดได้ด้วยเหรอนี่ สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Car GURU By Setthi นะฮะรายการที่นำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีต่างๆบนรถยนต์ Ford นะครับ คุณผู้ชมดูนี่นะฮะตอนนี้ผมอยู่บน Next Generation Ranger Wildtrak นะครับอันนี้เป็นภาพสเก็ตรถยนต์ Ford นะฮะแล้วก็สามารถ วาดภาพนู่นนี่นั่นอะไรได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างครับหน้าตาแบบนี้จริงๆมันไว้แก้เซ็งนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เมนูดังกล่าวชื่อเมนูว่าสเก็ตอยู่ในเมนูย่อยของเกมเป็นเมนูย่อยของเกมอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชม กดไอ้สามจุดเนี่ยแหละครับเราเรียกมันมาแล้วก็ไปที่คำว่าเกมนะครับ ก็จะมีเมนูสเก็ตขึ้นมาเหมือนคล้ายๆประมาณว่า อ่านี้สมมติผมเซฟไว้ก่อนแล้วถ้าเหมือนจะเราจะเอาอันใหม่นะครับอันเนี้ย เราก็สามารถเลือกรูปรถได้นะครับ เลือกได้ เปลี่ยนรถได้นะครับ เราจะเปลี่ยนอีกคันนึงอ่าอันนี้เป็นน่าจะ Raptor นะฮะ แล้วก็ ถ้าเราจะเอาเป็น หน้าขาวๆรู้สึกว่าได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมอันนี้ปิดไปเลย แล้วเราอยากจะเขียนอะไรก็เขียนไปได้เลยครับ หรือว่าอยากจะวาดรูปรถเหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่เหมือนเป็นการแก้เซ็งอะไรสักอย่างอันนี้ครับเหมือนเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งครับ นี่ครับ ก็แก้เซ็งได้ครับคุณผู้ชม เผื่อใครเซ็งๆจอดรถติดไฟแดงนะครับอยากจะเล่นก็ลองดูครับอันนี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกครับว่ามันคือเกมอะไรแต่มันก็น่าจะคลายเครียดได้ เนื่องจากหลายคนถามมาก็ลองมารีวิวอันนี้ให้ดูนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะฮะแก้เซ็งได้เล็กน้อยแต่ถ้าใครมี Android Auto จริงๆมันมีเกมเยอะนะครับถ้าคุณผู้ชมเชื่อมต่อกับ Android Auto เดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้แล้วไปดูในช่องนะครับว่า เล่นเกมผ่านหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ใน Android Auto เล่นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไหนๆก็คุยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มให้ดูสักเล็กน้อย นี่ครับ Android Auto เขาจะมีเกมนะครับ นี่เกมเยอะแยะเลย คุณผู้ชมก็เล่นได้ผ่านหน้าจอแต่ต้องเล่นตอนรถจอดเท่านั้นนะครับไอเมนูสเก็ตเมื่อกี้ก็เหมือนกันต้องเล่นผ่าน ตอนรถจอดเท่านั้นไว้แก้เซ็งให้เครียดนะครับคุณผู้ชมส่วน CarPlay รอกันต่อนะครับว่าเขาจะปล่อยเกมมาให้เล่นแบบนี้หรือเปล่า เทปนี้อาจจะดูไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่แต่ก็คลายความกังวลกับคนที่สงสัยได้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ